ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ผมจะพามาชม ไม้นะครับไม้หลังบ้านนะครับ ที่ผมได้ สะสมแล้วก็ตอนนี้เรากำลังจะทำจำนวนกันนะครับว่าจะมีสายพันธุ์อะไรบ้างนะครับมาดูกันครับ นี่ฮะ นะครับต้นแรกนะครับก็จะเป็นตัวมอสซาร่านะครับอัมโบนะครับ นี่ครับใบนี้เพิ่งกลางนะครับแต่กับตัวนี้ เพิ่งกลางแบบ ด่างแบบสวยๆเลยครับแต่ตัวนี้มันมีตำหนินิดนึงก็คือ พายุช่วงพายุเข้าครับใบกลางใบอ่อนเข้ากลางพอดี นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับนะครับเริ่มหลอดเริ่ม ที่จะตั้งท้องนะครับแยกมาแล้ว ครับต้นนี้เพิ่งเปลี่ยนกระถางนะครับ ผมเพิ่งเปลี่ยนกระถางไป นะครับ นี่ฮะ มีช้ำน้ำนิดนึงตอนนี้ฝนตกบ่อยมากนะครับ เริ่มช้ำน้ำแล้ว ฝนตกค่อนข้างบ่อยนะครับ ฝนตกทั้งวันทั้งคืนเลยครับช่วงนี้ด่างสวยๆเลยครับใบ ใบเริ่มฉีกแล้วนะครับ นี่ฮะ ครับก็ อันนี้เพิ่งเปลี่ยนกระถางไปเป็น วัสดุปลูกก็จะมีเพอร์ไลท์นะครับผมเน้นเพอร์ไลท์กับตัวหินภูเขาไฟ เนี่ยเบอร์นี้นะครับ อย่างเดียวนะครับเพอร์ไลท์กับหินภูเขาไฟอย่างเดียว ส่วนต้นนี้ก็จะเป็นภูฉลุนะครับอันนี้ น่าจะแยกได้แล้วเดี๋ยวน่าจะเป็นวันพรุ่งนี้ครับก็ผมว่าจะแยกแยกชำละ เนี่ยแยกได้แล้ว นะครับ เป็นภูฉลุ คือมันมีด่างใบเดียวนะครับ นอกนั้นก็คือเขียวปีเลย ก็ไม่เป็นไรครับเราก็ อันนี้คือ เราก็ทำจำนวน ไปเรื่อยๆนะครับ นี่ฮะ เนี่ยมาดูเนี่ย อันนี้เป็นแก้วสารพัดนึกนะครับ แก้วสารพัดนึกต้นแม่นะครับแล้วก็เนี่ยผมมีสามต้นนะครับแก้วสารพัดนึกเนี่ยต้น ต้นใหญ่มากนะครับอันนี้มีไข่แล้วนะครับ มีไข่แล้วนะครับ เนี่ย สวยมากนะครับ ใหญ่มากเลย แก้วสารพัดนึกนะครับ สมบูรณ์มากนะครับ แล้วก็ต้นนี้ก็จะเป็นเหลืองอันดามันนะครับ จะเป็นเหลืองอันดามัน นะฮะ เป็นออดิบนะครับออดิบ นะครับเหลืองอันดามันนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการเปลี่ยนกระถางนะครับสวยมากใบนี้ออกฮาร์ปเลยครับ เอาไว้ตั้งแม่นะครับ แล้วก็เขามีเบบีออกมานิดนึง เห็นไหม เอาไว้ตั้งแม่กัน นี่จะเป็นซันโตโซมาครับผม ซันโตโซมาก็จะมีพวกนี่ฮะ มิลคอนฟิติ อันนี้จะเป็นไม้ที่ผม แยกนะครับ มาจากต้นแม่ต้นโน้นนะครับ ต้นแม่ต้นโน้นนะครับเพิ่งตัดไปอ่ะจะได้ตัดอีกแล้วนะครับ ทำขยายจำนวนต่อไป นี่ มิลคอนฟิตินะครับ นี่จะเป็นเสน่ห์จันทร์นะครับ อันนี้จะเป็นประกายดาวนะครับ ประกายดาว แต่ก็ ด่างนิดหน่อยนะครับ ก็ ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ แก้วสารพัดนึก อันนี้จะเป็นประกายดาวทั้งหมด นะครับ ส่วนตัวรายการพวกอ่าเนี้ยจะเป็นซิงโกเนียมนะครับในเงิน อ่า เงินไหลมาด่างขาว อันนี้คือผมตัดข้อไว้เรียบร้อยแล้ว คือผมวิธีการก็คือผมชำน้ำนะครับ ชำน้ำใบไม่เสียเลย ชำน้ำใบไม่เสียเลยนะครับ ชำน้ำใบไม่เสียเลยนะครับ เนี่ย ใบไม่เสียเลย นี่ครับ ก็จะมีใบเลื่อยด่างนะครับ ตัวนี้จะเป็นใบเลื่อยด่าง อันนี้จะเป็นต้นตัวมิคอนฟิตินะครับ มิลคอนฟิติ มิลคอนฟิติอ่า ต้นแม่เขานะครับ นี่นะ ก็จะมีมอนสเตอร่าอัมโบนะครับ ต้นนี้ ก็จะมีเงินไหลมานะครับ ด่างขาว นะครับ คือเอาเรา ตัดวางข้อแบบนี้ครับ แช่น้ำแบบนี้ใบไม่เสียเลยนะฮะเห็นไหม ใบไม่ค่อยเสียนะครับ ก็คือผมให้เขา เห็นรากใหม่ไหมครับ เห็นไหม วิธีการนะครับขยายพันธุ์แบบนี้ก็โอเคครับ ไม่ไม่ต้องอบ ไม่ต้องอบเลยนะครับ แต่ว่าขยายแบบเขามีรากเยอะๆเนี่ย เราก็ลงวัสดุปลูก เห็นไหมฮะ รากใหม่ เห็นไหม แล้วก็ใบไม่เสียด้วย ชำน้ำแบบนี้เลย <coughs> ส่วนอันนี้ต้นนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวมอสซาเรลล่าออเรียครับ ออเรีย แล้วก็เขามีหลอดนะครับ หลอดแทงขึ้นมาแล้วนะครับ ออเรียนะครับ นะครับออเรียเนี่ยคู่กันกับไหลเหลืองเลย อันนี้ก็คือ เงินไหลมาด่างเหลืองนะครับ ไม่ใช่ออเรียนะครับ เนี่ย ตระกูลซิงโกเนียมนะครับเนี่ยผม เนี่ย นะครับ ผมทำการตัด นะครับ วางข้อไป นะครับ ตัดเขายกยอดไปนะครับ ก็เหลือแต่ตอเนี่ยเขาเพิ่ง แทงยอดขึ้นมาใหม่ สวยมากครับ มอนเซล่านะครับ ไอตัว เงินไหลมาครับตระกูลซิโกเนียม นะครับ เงินไหลมาด่างเหลืองนะครับ อันนี้น่าจะตัด ตัดชำแยกชำได้แล้วครับ เป็นภูระเบิดนะครับ ภูระเบิด ครับ อันนี้ยังเป็นไม้บางข้อครับ ครับ หลอดเขายังไม่มาเลย นะครับ ส่วนต้นนี้ก็จะเป็นโชคเก้าช้างนะครับ ด่างลายหินอ่อนนะครับ อันนี้จะเป็นไม้เพาะเมล็ดโตช้าหน่อย ต้นโชคเก้าชั้นนะครับ ลายหินอ่อน ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นกุ้งครับ กุ้งด่าง มีหลอดแล้วนะครับ นะครับ หลอดด่างด้วยนะครับ วิธีการเลือกกุ้งก็ดูวิธีการก็คือเราต้องเลือกดูว่า อืม ตรงข้อตาเขาครับ มีมันพาดผ่านนะครับ ที่มันเป็น เส้นด่างหรือเปล่านะครับ ตัวนี้ก็น่าจะนี่ฮะด่าง นะครับ น่าจะด่าง รอให้ใบกลางก่อนนะครับ ค่อยจะเปลี่ยนกระถางเขา เพราะว่ารากเขาเดินดีแล้ว นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น อี พี Marble ครับ อี พี Marble แล้วก็ตัว ภูฉลุนะครับ ภูฉลุด่างเหลือง นะครับ ก็จะมีภูปีกนกประมาณนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็น มอนสเตอร่านะครับ ที่เป็นไม้เพาะเมล็ดนะครับ โตช้านิดนึงนะครับ ไม่รู้ว่าโดนอันนี้โดนน่าจะโดนพวก แมลงกัดใบกินใบไป แต่ก็ เราก็ ค่อนข้างเราไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงนะครับทำให้ นี่ฮะ โดนกินใบไปเลย นะครับก็พาเพื่อนๆมาดูนะครับไม้ที่ทางสวนเราสะสมไว้นะครับ ตัว พวกไม้ด่างนะครับตระกูลซีโกเนียมตระกูลมอนสเตอร่านะครับ ตระกูลพวก เสน่ห์จันทร์อย่างเงี้ยครับภูฉลุนะครับที่เราสะสมไว้นะครับ ส่วนเรากำลังจะทำจำนวนนะครับ เพื่อขยายไปที่สวนใหญ่ นะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ นะครับ สวนไม้เอกด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปดีๆออกมาให้ทุกท่านได้ดูกัน นะครับส่วนวันนี้ผมก็ตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ